เชื่อว่าหลายคนอาจจะจดจำภาพลักษณ์ของ Antony Starr ในบทบาท Homelander ฮีโร่สุดจิตในซีรีส์ The Boys แต่ก่อนที่เขาจะโด่งดังเป็นพลุแตกกับบทนี้ สตาร์ได้เคยฝากผลงานการแสดงไว้หลายเรื่องเช่นกันไม่ว่าจะเป็นบทเจโทรและแวนเวสฝาแฝดสุดโต่งจากซีรีส์เรื่อง Outrageous Fortune ที่เขาต้องสวมบทบาท สอง ตัวละครสุดขั้วซึ่งบทบาทนี้ทำให้เขาคว้ารางวัลนำแสดงชายยอดเยี่ยมมาแล้ว สอง บทลูคัสฮูดนายอำเภอตัวปลอมจากซีรีส์บันจี้ซึ่งสตาร์นั้นได้แสดงอย่างสุดฝีมือจนทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก สาม บทไบรอันคุณพ่อผู้สูญเสียในเรื่อง After the Waterfall ซึ่งครั้งนี้เขาได้เปลี่ยนจากโหมดการแสดงจากแอคชั่นสู่ดราม่าสุดเข้มข้น ในบทบาทคุณพ่อที่ต้องรับมือกับความสูญเสียครั้งใหญ่ จนทำให้คนดูต้องเสียน้ำตากันมาแล้ว สี่ บทเอ็ดดี้ปาร์เกอร์จากเรื่อง The Covenant ทหารรับจ้างสุดเท่ซึ่งเขาโผล่มาไม่กี่ฉาก แต่ก็ได้ใจคนดูสุดๆและนี่ก็คือ สี่ บทบาทในเส้นทางการแสดงอันน่าทึ่งที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงที่น่าจับตามองและได้รับการยอมรับในวงกว้างจนถึงทุกวันนี้